เดี๋ยวเราไปประสานงานผู้ว่าอีกที
ครับ
แล้วก็ พอดีเมื่อวานนี้คุยท่านผู้ว่าเรื่องผังเมืองเนี่ยก็อยากจะถามท่าน ว่า EEC มีกำหนดนโยบายผังเมืองยังไงของแต่ละจังหวัด ตอนนี้ตรงนี้เรื่องมันอยู่นะ พอดีถามท่าน
ก็
มีไหมมันหมายถึงว่าที่ฟังจาก ทางสภาอุตสาหกรรมเขาบอกให้ทางจังหวัดเป็นคนทำเองนะที่
คือมันจะมีสองอันนะฮะคืออันแรกที่เป็นโจทย์ที่เราไปทำคือเป็นประเด็นที่ พอเป็นผังในพื้นที่ของ EEC แล้วอ่ะเป็นเขตส่งเสริมแล้วอ่ะ เวลาไปทำผังอำเภออีกอ่ะเราต้องพยายามให้มันซิงกัน นะครับแต่มันมีโจทย์ที่เราเคยคุยกันกรณีที่
อืม
ผังเมืองบางอย่างที่บางครั้งเนี่ย มันเป็นกรณีที่ผังทิ้งไว้นานแล้วก็ เราไปทำเอาไว้ในผังมันทำให้เป็นการริดรอนสิทธิ์ของคนในการใช้อย่างเช่นมีถนนเนี่ยบางอย่างมันเป็นแค่แนะเขาเรียกแนะนำใช่ไหม
แนวเสนอแนะ
รับเสนอแนะเสนอแนะ
แต่แนวบังคับ
ฮะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันมีทั้งแนวถนนเปลือกไม่ใช่เปลือกมีไว้เยอะไปเลยแต่จริงไม่ได้สร้างจริง เห็นพอไปใส่แนวถนนปุ๊บ